รองและกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังมอบโล่เชิดชูเกียรติและเงินสนับสนุนแก่นักกีฬาผู้ฝึกสอนและผู้ให้การสนับสนุนกีฬาจังหวัดตรัง รายละเอียดเหล่านี้ติดตามได้จากณัฐนนท์สิทธิชัยในข่าวตรังยามบ่ายสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายนะคะประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะวันนี้ก็ยังมีเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นและเหตุการณ์ในจังหวัดตรังนะคะไปเริ่มกันที่เรื่องของการเตรียมตัวก้าวเข้าสู่อาเซียนนะคะโดยเฉพาะในกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะซึ่งก็ได้มีการเตรียมตัวกันแล้วค่ะ ค่ะที่โรงแรมเรือรัศดาจังหวัดตรังนะคะนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมทานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะก็ได้เป็นประธานในพิธีการเปิดอบรมตามโครงการพัฒนาฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านเตรียมความพร้อมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนประจำปี สองพัน งบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะที่ทำการปกครองจังหวัดตรังนะคะก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญตามแผนแม่บทของกรมการปกครองจึงได้จัดโครงการพัฒนาบุคลากรฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดตรังค่ะโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อสร้างความตื่นตัวและสร้างความตระหนักรู้สู่การเป็นประชาคมอาเซียนของกรมการปกครองนะคะเพราะว่าบุคลากรฝ่ายปกครองเป็นบุคลากรที่ต้องทำงานเชิงพื้นที่และก็เข้าถึงประชาชนค่ะและก็เป็นโอกาสของฝ่ายปกครองนะคะที่สามารถสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในระดับพื้นที่และก็สร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนได้ทราบถึงผลกระทบโดยตรงและโดยอ้อมของการเข้าเป็นประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะสำหรับการจัดโครงการให้ในครั้งนี้นะคะก็มีบุคลากรจากฝ่ายปกครองประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ารับการอบรมก็จำนวนกว่า สี่ร้อย คนค่ะ
สนับสนุนการรวมตัวและความร่วมมืออย่างน้อยประกอบด้วยสามเสาหลักอย่างที่เรารู้นะครับว่าสามเสาหลัก
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต่างก็ได้มีการเตรียมตัวและก็ตื่นตัวกันแล้วนะคะในเรื่องการที่จะก้าวเข้าสู่อาเซียนอย่างสง่างามนะคะไปถึงเรื่องของการจัดหางานจังหวัดตรังนะคะก็ได้จัดสัมมนาโครงการสร้างเครือข่ายแนะแนวอาชีพเพื่อพัฒนาเครือข่ายในการแนะแนวอาชีพค่ะ ค่ะนายอมรเศรษฐ์สุวรรณมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสร้างเครือข่ายแนะแนวอาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะการจัดโครงการในครั้งนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมสัมมนาเป็นครูและก็บุคลากรด้านการแนะแนวจากสถาบันการศึกษาในจังหวัดตรังจำนวน เจ็ดสิบ คนค่ะโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังนะคะก็ได้ดำเนินโครงการสร้างเครือข่ายแนะแนวอาชีพโดยทำหน้าที่เป็นหน่วยงานหลักในการสร้างเครือข่ายการแนะแนวอาชีพและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านข้อมูลการแนะแนวอาชีพรวมทั้งเปิดโลกทัศน์แห่งการแนะแนวการศึกษาและอาชีพที่กว้างขวางมากขึ้นค่ะทั้งนี้ก็เพื่อให้เครือข่ายได้นำความรู้ที่ได้ไปปรับเพิ่มสร้างเสริมประสบการณ์ในแง่มุมต่างๆให้แก่นักเรียนนักศึกษา ให้สามารถเลือกศึกษาและเลือกประกอบอาชีพได้ตรงตามความรู้ความถนัดความสามารถและก็บุคลิกภาพรวมไปทั้งการสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานและเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการก้าวเข้าสู่สังคมประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับอาเซียนในสองหน่วยงานสององค์กรนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับการที่จะก้าวเข้าสู่อาเซียนค่ะหลังจากที่ได้จบไปแล้วนะคะในเรื่องของการแข่งขันกีฬานะคะที่จังหวัดตรังเป็นเจ้าภาพค่ะวันนี้ค่ะจังหวัดตรังก็ได้จัดงานเชิดชูเกียรตินักกีฬานะคะผู้ฝึกสอนและก็ผู้ให้การสนับสนุนด้วยค่ะซึ่งก็ได้มอบโล่เกียรติบัตรเป็นจำนวนมากค่ะ ค่ะที่โรงแรมธรรมรินทนาจังหวัดตรังนะคะนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานเชิดชูเกียรตินักกีฬาผู้ฝึกสอนและผู้ให้การสนับสนุนการกีฬาจังหวัดตรังประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะโดยมีนายวินัยทองรัตน์นายกสมาคมกีฬาจังหวัดตรังพร้อมด้วยผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังและแขกผู้มีเกียรติร่วมให้การต้อนรับค่ะซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะที่ผ่านมานักกีฬาและผู้ฝึกสอนก็ได้ทำการแข่งขันกีฬาหลายรายการทั้งในนามของจังหวัดตรังประเทศชาติและก็ระดับนานาชาตินะคะโดยได้สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ในนามของคณะกรรมการกีฬาจังหวัดตรังนะคะก็ได้กำหนดจัดงานเชิดชูเกียรติให้กับผู้ทำคุณประโยชน์วงการกีฬาจังหวัดตรังผู้ให้การสนับสนุนกีฬาจังหวัดตรังและนักกีฬาที่มอบของที่ระลึกแล้วก็มอบโล่รางวัลแก่ผู้ทำคุณประโยชน์และมอบเงินค่าตอบแทนคุณงามความดีให้กับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนที่สร้างชื่อเสียงในวงการกีฬาของจังหวัดตรังรวมเป็นเงินทั้งสิ้นก็มากกว่า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะก็ เป็นเรื่องราวของจากหลายหน่วยงานหลายองค์กรนะคะที่ได้ร่วมมือกันในการสร้างกิจกรรมสร้างเสริมกิจกรรมให้วงการกีฬาของจังหวัดตรังได้เป็นที่รู้จักในหลายในระดับนานาชาติด้วยนะคะซึ่งก็จะมีเรื่องราวดีๆอย่างนี้มานำเสนอนะคะหลังจากนี้ไปเดี๋ยวท่านผู้ท่านผู้ฟังพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับข่าวต่อไปค่ะ ค่ะแล้วก่อนที่จะไปพบกับเรื่องของการพัฒนานะคะเรื่องของถนนนะคะซึ่งก็ได้มีการพัฒนาไปหลายหลายสายแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของการใช้เขื่อนป้องกันตลิ่งในถนนด้วยกลับมาติดตามกันค่ะ
นั่นเสียงอะไรอ่ะ เขากำลังเชิญชวนให้ชาวมุสลิมไปละหมาดยังไงล่ะ แล้วละหมาดไปทำไมล่ะ จะได้เป็นคนดียังไงล่ะ อ๋อ อืมแล้วนั่นเสียงอะไรล่ะ เสียงหลวงพ่อท่านตีระฆังให้ไปสวดมนต์ทำวัดไงล่ะ รู้ไหมทำเพื่ออะไร ฝึกใจฝึกใจให้เป็นคนดีใช่ไหมล่ะ ถูกต้องนะครับ
คำกล่าวที่ว่าคนไทยใจบุญเป็นสิ่งที่โลกต่างยอมรับทุกศาสนิกชนบนแผ่นดินนี้ล้วนมีจิตใจที่เมตตาล้ำค่ายิ่งเป็นสิ่งเหนี่ยวรั้งความรักการให้อภัยในสังคมไทยเสมอมามาร่วมกันรักษาจิตใจเมตตาอันสูงค่าของคนไทยใส่ใจหลักธรรมของศาสนานำพาสังคมสู่สันติสุข
จิไปจริงๆอะลูก ทิ้งหมาทิ้งน้องได้ลงคอ ที่ดินตรงนี้แกทำมา บ้านเรายังมีแหล่งเรียนรู้ให้ไปเรียนรู้ได้นะ กลับบ้านจ้ะ นะครับ ไป
สำนึกรักบ้านเกิดก้าวสู่ความสันติสุขที่ยั่งยืน
สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน เป็นการร่วมมือกันของประเทศสมาชิก สิบ ประเทศ เพื่อส่งเสริมและร่วมมือในเรื่องสันติภาพ ความมั่นคง เศรษฐกิจ องค์ความรู้ สังคมวัฒนธรรม บนพื้นฐานความเท่าเทียมกัน และประโยชน์ร่วมกันของประเทศสมาชิก เรากำลังก้าวสู่ความเป็นสมาคมอาเซียน เราต้องเรียนรู้ ร่วมกันขับเคลื่อนให้เกิดการรวมตัวสู่เส้นทางการเป็นประชาคมอาเซียน โดยมีเป้าหมายเพื่อนำไปสู่การเป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน เตรียมพร้อม เตรียมตัวกับการก้าวเข้าสู่สังคมประชาคมอาเซียน อย่างเต็มภาคภูมิ
ประเทศไทยจะออกอากาศทีวีภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล โดยท่านสามารถรับชมฟรีทีวีในความคมชัดที่ไม่มีสัญญาณรบกวนหลากหลายช่อง โดยระยะแรกเป็นการออกอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร การรับชมทำได้โดยสามารถซื้อกล่องรับสัญญาณหรือ Set Top Box จากร้านค้าที่มีเครื่องหมายที่กสทช.รับรอง และต่อสายตามคู่มือ หรือให้ช่างเทคนิคดำเนินการให้ ทั้งนี้โทรทัศน์ของ เอ็น บี ที ในระบบดิจิทัลภาคพื้นดิน จะปรากฏเลขช่องเป็นช่องสองบนกล่องรับสัญญาณ สำหรับผู้ชมที่ยังไม่มีกล่องรับสัญญาณดิจิทัล ยังสามารถรับชมในระบบอนาล็อกได้ทางเสาอากาศนอกอาคารหรือก้างปลา และเสาอากาศในอาคารหรือหนวดกุ้งได้ดังเดิม ดิจิทัลทีวี อีกก้าวหนึ่งของประเทศไทย ร่วมก้าวไปพร้อมกับประชาคมอาเซียน
คำว่าแปลว่าสันติ และผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนั้น ผู้ชายเรียกว่ามุสลิม ผู้หญิงเรียกว่ามุสลิมะ ซึ่งแปลว่าผู้รักสันติ เราได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด คือสามหลักใหญ่ หลักศรัทธา หลักปฏิบัติ และหลักคุณธรรม หยุดความรุนแรง หยุดทำร้ายประเทศไทย ขอสันติสุขเกิดขึ้นแก่ประเทศไทย เพื่อเราชาวไทยทุกคน
เมื่อมุสลิมทุกคนนะครับได้ตระหนักจุดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกัน ในสังคมนะครับ ทุกระดับได้อย่างมีความสุขครับ
กลับมาตามข่าวต่อนะคะ ไปกันที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะ ชาวเขาปูนก็ได้มีการใช้เขื่อนป้องกันตลิ่งแนวถนนค่ะ สายสะพานยางห้วยไม้ไผ่ และสะพานสายเกาะตราบหินงอมแล้วค่ะ ค่ะที่บริเวณพนังกั้นดินหมู่ที่เจ็ดบ้านสะพานยางตำบลเขาปูนอำเภอห้วยยอดนายกิตหลีกภัยในองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะคะก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดใช้เขื่อนป้องกันตลิ่งแนวถนนสายสะพานยางห้วยไม้ไผ่และสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กสายเกาะตราบหินงอมเชื่อมหมู่ที่เจ็ดของเทศบาลตำบลท่างิ้วอำเภอห้วยยอดโดยมีนายอรรถพลโอทองสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะคะเขตสามอำเภอห้วยยอดคณะผู้บริหารองค์การบริหารตำบลเขาปูนผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ร่วมกันเป็นพิธีเป็นจำนวนมากนะคะเนื่องจากว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะตำบลเขาปูนได้เกิดอุทกภัยน้ำไหลหลากทำให้สะพานหักประชาชนได้รับความเดือดร้อนการเดินทางสัญจรไปมาไม่ได้นะคะอบต.เขาปูนเห็นถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจึงได้นำเสนอโครงการขอรับการจัดสรรและสนับสนุนงบประมาณเพื่อแก้ปัญหาไปยังอบจ.ตรังค่ะผ่านสมาชิกสภาอบจ.และก็ได้รับการอนุมัติงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะจำนวนสองโครงการก็คือโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งแนวถนนสายสะพานยางห้วยไม้ไผ่หมู่ที่เจ็ดตำบลเขาปูนค่ะซึ่งก็ยาว ห้าสิบ เมตรนะคะเป็นงบประมาณของอบจ.ตรังทั้งหมดจำนวน สองล้านสองแสนหกหมื่น บาทค่ะ และโครงการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กสายเกาะตราบหินงอหมู่ที่เจ็ดตำบลเขาปูนเป็นงบประมาณจากอบต.เขาปูนจำนวน สองแสน บาทและงบประมาณจากอบจ.ตรังจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งห หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รวมทั้งสองโครงการเป็นงบประมาณ สามล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และการก่อสร้างก็แล้วเสร็จ และเปิดใช้งานนะคะ ซึ่งจะเป็นการป้องกันถนนไม่ให้ถูกน้ำกัดเซาะพังทลาย และก็เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางสัญจรไปมาค่ะ สามารถส่งบุตรหลานไปโรงเรียน และก็นำผลผลิตทางการเกษตรออกไปจำหน่ายได้อย่างทันท่วงทีด้วยค่ะ ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาในท้องถิ่นนะคะ ช่วงนี้ค่ะไปติดตามเรื่องของสกู๊ปศิลปวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เสนอตอนเรื่องวิถีธรรมวิถีไทยค่ะ
โดยเฉพาะสังคมใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครที่เต็มไปด้วยการแข่งขันเพื่อการดำรงชีพ หากมองย้อนกลับไปในอดีตวิถีชีวิตสังคมไทยมีพื้นฐานทางวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคนในสังคมมาช้านาน ทุกชุมชนจะมีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตไม่เว้นแม้แต่คนในเมืองหลวงไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบัน วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารหนึ่งในพระอารามหลวงหลายแห่งที่สืบทอดหลักพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่คู่กับสังคมไทยเปิดให้ประชาชนเข้าปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิตามหลักนิกายเถรวาทเข้านมัสการหลวงพ่อโตสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีและมีเทศนาธรรมทุกวันพระให้แก่พุทธศาสนิกชนได้ขัดเกลาจิตใจให้สงบมีพลังที่จะดำเนินชีวิตประจำวันต่อไป
เป็นการ สวดมนต์ภาวนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็รำลึกนึกถึง คุณของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ที่ท่านเป็นผู้มีเมตตามีความสงสารมีความเอื้อเฟื้อมีความเกื้อกูลต่อ สัตว์โลกโดยทั่วๆไป อันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งของ การแผ่เมตตาจิตตามหลักทางพุทธศาสนา เพื่อให้ ทำจิตใจให้สงบปราศจากความฟุ้งซ่าน ไม่ถูกอารมณ์ไม่ถูกอารมณ์ต่างๆมารบกวนเช่นความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยา ความเห็นแก่ได้ความเห็นแก่ตัวต่างๆนี่หมดสิ้นไป
แม้สังคมหรือเทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปมากเพียงใดหากจิตใจคนยังยึดมั่นและศรัทธาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเพื่อให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วจะยังช่วยกล่อมเกลาจิตใจคนให้ใช้ชีวิตอย่างรอบคอบมีสติปฏิบัติในสิ่งดีงามที่จะช่วยให้สังคมไทยมีแต่ความสงบร่มเย็นเป็นสังคมที่พึ่งพาอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขเหมือนเช่นอดีตที่ผ่านมา
ค่ะและเราชาวพุทธนะคะก็สามารถนำเอาหลักเรื่องของความสามัคคีนะคะเรื่องของความปรองดองมาใช้ด้วยนะคะทั้งนี้ก็เพื่อการสร้างความสงบอยู่ในสังคมไทยด้วยค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
สรุปว่าวันนี้มีครูมาสอนไหม
ไม่รู้อ่ะ
มีคนบอกว่า งานคือเงิน เงินคือความสุข แต่สำหรับดิฉันคิดว่ามันไม่ใช่เพราะดิฉันเกิดที่นี่ ดิฉันอยากตอบแทนแผ่นดินที่นี่ นี่แหละความสุขของดิฉัน
เพื่อนเพื่อนครูมาแล้ว นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
ร่วมส่งกำลังใจให้ครูใต้ก้าวสู่ความสันติสุขในพื้นที่อย่างยั่งยืน
วันนี้ผมปวดร้าวมากที่สุดเลย ผมผิดพลาด ในฐานะที่เป็นมุสลิมผิดตอนเนียด ผมเนียดว่าจะไปหาตังค์เพื่อต้องการที่จะไปยุ่งครอบครัวให้อยู่ดีมีสุข แต่พลาดแล้ว ครอบครัวผมไม่เคยได้ยะมาอะห์กันเลย ต่างคนต่างแยกกันอยู่ คิดว่าเฮือนเป็นพระเจ้าซึ่งความผิดพลาดมาก ครอบครัวผมหาความสุขไม่ได้กลายมาเป็น ครัวครอบมันไม่ได้เป็นครอบครัวเลย วันนี้ดีใจมากๆเลยเพราะเราได้เดินตามรอยเท้าพ่อและที่สำคัญพ่อหลวงเราคือองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งเราเลยพ่อไม่เคยลอกลูก เพราะฉะนั้นวันนี้พ่อก็เลยบอกว่าเอามาใช้นะลูกและให้นำวิธีมุสลิมมันประยุกต์ในศาสนามาใช้ด้วยก็คือบ้านกว้างนางดีริสกีไกลที่ยิ่งน้อยเท่าใดก็ยิ่งดีทำเกษตรส่วนทางเสียใส่รองเท้าเราอย่าใส่รองเท้าเขาเราอยู่ได้ใบดีเลยปลอลบประทานไว้ให้เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ลบไปใช้โครงการนะแล้วชุมชนทุกอย่างจะมีแต่ความสุขมีแต่ความสงบเราเรายำมาอะตั้งแต่ครัวเรือนกันไปแล้วครับ
น้ำเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า เป็นแหล่งสร้างชีวิต สร้างอาหาร ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค การเกษตร อุตสาหกรรม การคมนาคม ผลิตไฟฟ้า และการท่องเที่ยว ร่วมกันอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อให้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดไป
สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนเป็นการร่วมมือกันของประเทศสมาชิก สิบ ประเทศเพื่อส่งเสริมและร่วมมือในเรื่องสันติภาพความมั่นคงเศรษฐกิจองค์ความรู้สังคมวัฒนธรรมบนพื้นฐานความเท่าเทียมกันและประโยชน์ร่วมกันของประเทศสมาชิก เรากำลังก้าวสู่ความเป็นสมาคมอาเซียนเราต้องเรียนรู้ร่วมกันขับเคลื่อนให้เกิดการรวมตัวสู่เส้นทางการเป็นประชาคมอาเซียนโดยมีเป้าหมายเพื่อนำไปสู่การเป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน เตรียมพร้อมเตรียมตัวกับการก้าวเข้าสู่สังคมประชาคมอาเซียนอย่างเต็มภาคภูมิ
ประเทศไทยจะออกอากาศทีวีภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล โดยท่านสามารถรับชมฟรีทีวีในความคมชัดที่ไม่มีสัญญาณรบกวนหลากหลายช่อง โดยระยะแรกเป็นการออกอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร การรับชมทำได้โดยสามารถซื้อกล่องรับสัญญาณหรือ Set Top Box จากร้านค้าที่มีเครื่องหมายที่กสทช.รับรอง และต่อสายตามคู่มือ หรือให้ช่างเทคนิคดำเนินการให้ ทั้งนี้โทรทัศน์ของ NBT ในระบบดิจิทัลภาคพื้นดิน จะปรากฏเลขช่องเป็นช่องสองบนกล่องรับสัญญาณ สำหรับผู้ชมที่ยังไม่มีกล่องรับสัญญาณดิจิทัล ยังสามารถรับชมในระบบอนาล็อกได้ทางเสาอากาศนอกอาคารหรือก้างปลา และเสาอากาศในอาคารหรือหนวดกุ้งได้ดังเดิม ดิจิทัลทีวี อีกก้าวหนึ่งของประเทศไทย ร่วมก้าวไปพร้อมกับประชาคมอาเซียน
ค่ะกลับมาเจอกับเบาเอกนะคะในช่วงทีวีบริการข่าวสารรอบเมืองตรังค่ะวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมเยอะแยะเลยค่ะไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่องสิบเอ็ดจังหวัดตรังครับ ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝากมาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆข่าวสมัครงานข่าวสมัครเรียน ข่าวงานบวชหรือว่าข่าวงานศพนะครับ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับ จะประชาสัมพันธ์กันให้ครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับศาลเจ้าพ่อกวนอูลักซ่องจัดงานวันคล้ายวันเกิดของเจ้าพ่อกวนอูนะครับและวันสำเร็จธรรมของพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมลืมงานนะครับตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับก็สามารถไปร่วมงานกันได้ครับ วัดสาลิการามอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ จัดโครงการอบรมพัฒนาจิตนะครับระหว่างวันที่สิบถึงสิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดณวัดสาลิการามนะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผู้สนใจนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เทศบาลตำบลคลองเต็งครับจัดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่พบประชาชนประจำปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในวันศุกร์ที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับณบริเวณสำนักงานเทศบาลตำบลคลองเต็งนะครับภายในงานนะครับจะมีการบริการในด้านต่างๆนะครับ ให้บริการแก่ประชาชนโดยไม่คิดมูลค่านะครับจึงขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวได้นะครับตามวันเวลาและสถานที่ที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรังครับเปิดรับสมัครการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาประจำปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คอซิมบี้เกมครั้งที่หกสิบนะครับผู้สนใจนะครับติดต่อขอรับระเบียบการแข่งขันนะครับและใบสมัครนะครับ ได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง รับสมัครครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ แขวงการทางตรังครับประกวดราคาจ้างเหมาทำการเปลี่ยนชุดดวงโคม ของไฟสัญญาณจราจรนะครับบริเวณทางหลวงหมายเลข ซี ศูนย์ ซี ห้านะครับตอนควบคุมบางรักถึงบ้านขวนขั้นนะครับ ผู้สนใจนะครับสามารถขอรับเอกสารประกวดราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับช่วงของทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
เบาเอกมากนะคะช่วงนี้ต้องไปติดตามเรื่องของราคาสินค้าเกษตรค่ะ ราคายางพารานะคะ ยางแผ่นดิบวันนี้ก็อยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบห้าบาทสามสตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้นสามนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบหกบาทสี่สิบหกสตางค์ค่ะ น้ำยางสดนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบสองบาทค่ะ ส่วนราคาปาล์มน้ำมันนะคะ ผลปาล์มทลายอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่บาทยี่สิบสตางค์ค่ะ จนถึง สี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ค่ะ ผลปาล์มร่วงนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าบาท จนถึง หกบาทสี่สิบห้าสตางค์ค่ะ ไปกันที่พยากรณ์อากาศนะคะ จังหวัดตรัง มีเมฆเป็นส่วนมาก แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นแห่งๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่นะคะทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ และก็มากกว่า สอง เมตรในบริเวณฝนและใกล้เคียงค่ะ วันนี้นะคะ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามจุดสอง องศาเซลเซียสค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงนี้ก็ยังมีเรื่องของฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยโดยเฉพาะเรื่องของลมและก็ฝนนะคะ และก็เรื่องของสุขภาพกันด้วยค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ